เรื่องนี้เริ่มจากพีทนักสะสมของขลังที่อยากได้ของแรงแบบไม่กลัวตาย ไปเจอเครื่องรางประหลาดในร้านพระที่โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เครื่องรางสีดำทึบ รูปคนแต่บิดตัวกลับด้านแบบผิดธรรมชาติ แถมมีคำเตือนว่าใครถือจะถูกของถือกลับ พีทไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น เอากลับบ้านแบบคันมืออยากลอง แต่คืนแรกก็เจอของหนักเลย เสียงกระซิบข้างหู เสียงลากเท้าเดินผิดจังหวะ เงาคนที่หัวหันผิดทาง และที่โหดสุดคือเครื่องรางเปลี่ยนท่าเองตอนเขาหลับ เหมือนมีใครมาบิดมันในความมืด เพื่อนสนิทอย่างดนมาช่วยดูก็เจอเต็มๆว่าในบ้านพีทมีอะไรอีกตัวที่ไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี แต่เป็นอะไรสักอย่างที่ถูกขังด้วยของชิ้นนี้ สภาพคือคลานบนเพดาน ข้อศอกบิดผิดมุม และคอเอียงได้อย่างกับไม่มีกระดูก มันตามทั้งสองไปทั่วบ้านเหมือนล่าเหยื่อ พีทพยายามจะเอาเครื่องรางไปคืน แต่ร้านนั้นหายไปแบบไม่เคยมีอยู่จริง แถมของกลับมาหาเขาเอง เหมือนมันเลือกพีทแล้ว มันพูดได้ชัดขึ้นทุกคืน กระซิบใส่หัวพีทว่าออกมาจากการถูกขังแล้ว และตอนนี้ต้องการเจ้าของใหม่ ที่ไม่ใช่คนถือ แต่เป็นคนให้มันยึดร่าง ไคลแม็กซ์คือฉากใต้เตียง หน้ามันโผล่ออกมาแบบกลับด้านทั้งหน้า ยิ้มกว้างจนแก้มแทบแหว่ง แล้วไล่ล่าพีทกับดน จนต้องกระโดดหน้าต่างหนีตาย สุดท้ายทั้งคู่หนีออกจากบ้านได้ แต่เครื่องรางกลับมาปรากฏบนถนนตรงหน้าพีทเหมือนมันเดินตามเขามา พร้อมเงาที่คอเอียงผิดด้านยืนอยู่ด้านหลังเขาชัดเจน พีทหนีของไม่ได้ และของก็ไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอเหยื่อใหม่คนต่อไป ใครก็ตามที่คิดว่าอยากลองของแรง ก็อาจกลายเป็นอีกศพที่มันใช้เป็นทางผ่าน นี่คือเรื่องของของขลังที่ไม่เคยช่วยใคร นอกจากช่วยให้บางอย่าง ได้ออกมาจากที่ขัง ทีละบ้าน ทีละคน แบบไม่มีวันจบ